ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ พบกับ Teacher ปุ๊ก นางสาวสุขุมานศรีบุญรอด รับหน้าที่เป็นผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ สำหรับนักเรียนคนใดที่ยังไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงด้านหน้านี้ เพื่อเข้าไปรับกิจกรรมต่างๆที่อยู่ในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง เรื่องการบวกและการลบ สวัสดีค่ะ Teacher ปุ๊กนะคะ เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง เรื่องการบวกและการลบและในวันนี้เราอยู่ในหัวข้อที่ สี่ การบวก ลบ ระคน และโจทย์ปัญหาค่ะ ในการเรียนเรื่องการบวก ลบ ระคน และโจทย์ปัญหา เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนจะสามารถประมาณผลลัพธ์ของการบวก การลบ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ ของจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน และศูนย์ จากสถานการณ์ต่างๆ อย่างสมเหตุสมผลและหาผลลัพธ์การบวกลบของจำนวนนับและศูนย์ได้ หัวข้อที่ สี่ การบวกลบระคนและโจทย์ปัญหา ในวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ ไปดูกันเลยค่ะ ในขั้นทบทวนความรู้วันนี้นะคะ Teacher ก็จะนำการบ้านที่นักเรียนได้ทำกันนะคะ ซึ่งยังส่งไม่ค่อยเยอะเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะใครที่ยังไม่ได้ทำให้ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้ Teacher จะมีการเฉลยการบ้านจากคลิปที่แล้วด้วยนะ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะ ต้องทำเสร็จก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียน ห้า ขั้นตอนการทำโจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งขั้นที่หนึ่งคือการอ่านและทำความเข้าใจเกี่ยวกับโจทย์ปัญหา การบวกและการลบสอง เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และสิ่งที่โจทย์ถามว่ามีอะไรบ้าง สาม วิเคราะห์โจทย์ ปัญหา และเขียนประโยคสัญลักษณ์ สี่ ปฏิบัติตามแผน ห้า ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ซึ่งในหนังสือกิจกรรมของนักเรียนนั้น เป็นกิจกรรมที่ทำแค่สี่ขั้นตอนนะคะ ในสี่ขั้นตอนนี้นักเรียนจะทำถูกหรือไม่ และข้อไหนที่สามารถตอบได้หลายแบบมาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จากที่ teacher ได้ให้นักเรียนทำการบ้านนะคะ ในคลิปที่แล้วให้ทำตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อแปดนะ ซึ่งในข้อหนึ่งนั้น teacher ได้เฉลยในคาบเรียนครั้งที่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ และคาบนี้เราจะมาเฉลยกันตั้งแต่ข้อสองถึงข้อแปดเลย ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ทำอย่าเพิ่งดูเฉลยนะคะ สำหรับใครที่ทำแล้วก็มาเฉลยไปพร้อมๆกันกับ teacher เลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกของการบ้านนะคะ คือข้อที่สอง ต้องมีเงินฝากธนาคารจำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เดือนต่อมาฝากอีก หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ต้องมีเงินอยู่ในธนาคารเท่าไหร่ ก่อนอื่นนักเรียนต้องทำความเข้าใจโจทย์ปัญหานี้ก่อนนะคะ ว่าสิ่งที่เขากำหนดมาให้นั้น เขาต้องการหาอะไร ซึ่งในที่นี้เขาต้องการหาว่าตองนั้นมีเงินอยู่ในธนาคารเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้ววิธีการที่เราจะทราบได้ก็คือเราต้องนำจำนวนเงินที่เขาฝากนั้นมารวมกันนะ นำมารวมกันเราถึงจะทราบนะว่าเขาตองนั้นมีเงินอยู่ในธนาคารเท่าไหร่ ดังนั้นในขั้นทำความเข้าใจปัญหานะคะ นักเรียนทำความเข้าใจแล้วก็สรุปออกมาได้ว่าต้องนำจำนวนเงินทั้ง ที่ฝากทั้งสองเดือนมา บวกกันนั่นเอง หรือใครตอบว่ามารวมกันก็ได้นะคะ ทั้งสองเดือนมาบวกกันหรือมารวมกันก็ถือว่าถูกต้องหมดเลยนะ นำจำนวนเงินที่ฝากทั้งสองเดือนมา รวมกันหรือบวกกัน แบบนี้นะคะ ต่อไปในขั้นวางแผนการแก้ปัญหาก็ไม่ยากเลยเมื่อเราเข้าใจโจทย์ปัญหาแล้วนะคะ ในการวางแผนก็แค่นำจำนวนเงินใช่ไหมคะ ทั้งสองเดือนมาบวกกันเลย ในข้อในขั้นวางแผนนี้ต้องใช้คำว่าบวกเนาะ เพราะเราต้องรู้แล้วว่าเป็นการบวกหรือการลบนะคะ มาต่อกันที่ขั้นปฏิบัติตามแผนค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าต้องนำสองจำนวนหรือสองเดือนนั้นมารวมกันมาบวกกันเราก็แค่ทำตามแผนไปเลย นำจำนวนเงินเดือนแรกก็คือ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บวกด้วยจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย ได้เท่ากับ หกแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ซึ่งในคำตอบนี้ต้องมีคำตอบเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีใครตอบแตกต่างจากนี้ได้แล้วนะ เพราะว่าเป็นการนำเงินทั้งสองเดือนมารวมกันแล้วต้องได้คำตอบที่เหมือนกันแบบนี้ เมื่อได้คำตอบแล้วเราก็ไปขั้นต่อไปคือขั้นตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ซึ่งในขั้นนี้เราจะนำผลบวกของจำนวนเงินนั้นมาลบด้วยตัวบวกนะคะ ผลบวกก็คือ หกแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ลบด้วยตัวบวกก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย จะได้เท่ากับตัวตั้งนั่นเอง ถ้าได้ตรงกันแบบนี้แสดงว่าข้อนี้ทำถูกต้องแล้วนะคะ สมเหตุสมผลนะคะ มาดูกันต่อในหน้าต่อไปค่ะ หน้าที่ สี่สิบ นะคะ ข้อ สาม นะ มาดูเลยว่าที่นักเรียนทำนั้นตรงกันกับ teacher หรือไม่ ในข้อที่ สาม นะคะ โจทย์ให้มาว่าบ้านพร้อมที่ดินแปลงหนึ่งราคา หกล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ถ้าที่ดินราคา สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท บ้านจะมีราคาเท่าไหร่นะคะ ขั้นแรกทำความเข้าใจโจทย์ก่อนค่ะ เราทราบราคาบ้านพร้อมที่ดินกับราคาที่ดินอย่างเดียวใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการคือราคาของบ้านเท่าไหร่ เราก็ต้องนำราคาบ้านพร้อมที่ดินลบด้วยราคาที่ดิน เราถึงจะทราบราคาบ้านอย่างเดียวใช่ไหมคะ ดังนั้นในขั้นนี้นะคะ ขั้นทำความเข้าใจก็นำราคาบ้านพร้อมที่ดินลบด้วยราคาที่ดิน หรือใครจะใช้ว่านำราคาบ้านพร้อมที่ดินหักด้วยราคาที่ดินก็ได้นะ ให้เป็นในทำนองเดียวกันคือต้องลบออกนั่นเองนะคะ teacher ไม่ว่าเลย เป็นในทำนองที่แสดงถึงการลบออกได้หมดเลยนะคะ ต่อไปในขั้นการวางแผนการแก้ปัญหา อันนี้สำคัญเลยเราต้องบอกได้แล้วว่าเป็นการดำเนินการบวกหรือการลบ ซึ่งในที่นี้เราต้องนำราคาบ้านพร้อมที่พร้อมที่ดินลบด้วยราคาที่ดินนั่นเองนะคะ ในขั้นนี้ต้องบอกแล้วนะว่าบวกหรือลบนะคะ ในที่นี้ต้องใช้คำว่าลบเท่านั้นนะ ราคาบ้านพร้อมที่ดินลบราคาที่ดินค่ะ มาถึงขั้นปฏิบัติตามแผนแล้วนะคะ เมื่อเราทราบแล้วว่าต้องเป็นการดำเนินการลบ เราก็แค่นำมาลบตามปกติเลยที่เราได้วางแผนไว้ นำ หกล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน ลบด้วย สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน จะได้เท่ากับ สี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นักเรียนสามารถแสดงวิธีคิดโดยการตั้งนะคะ แล้วก็หาคำตอบได้เลยเนาะ แสดงการตั้งแล้วก็ลบแบบนี้ได้เลยนะ หรือว่าใครจะแสดงวิธีทำแบบละเอียดให้ teacher ดูทดเลขให้ดูแบบนั้นก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เอาให้คำตอบตรงกันก็พอต้องได้ออกมาเป็น สี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ต้องตรวจความ สมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ มาดูกันเลย ให้นำผลลบที่ได้นะคะ สี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บวกด้วยตัวลบนะคะ คือ สองล้าน หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน จะได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ ต้องได้เท่ากับตัวตั้ง หกล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน นะคะ เมื่อได้คำตอบถูกต้องแบบนี้แสดงว่านักเรียนทำถูกต้องแล้วนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ มาดูกันต่อในข้อที่สี่ค่ะ โจทย์บอกว่าป้อมขายรถยนต์คันหนึ่งไปในราคา สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท แล้วซื้อรถยนต์คันใหม่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ป้อมจะต้องหาเงินมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ ในขั้นทำความเข้าใจโจทย์นะคะ นักเรียนก็ต้องไปโฟกัสว่าโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการทราบว่าป้อมจะต้องหาเงินมาเพิ่มอีกเท่าไหร่นะคะ ซึ่งในที่นี้เราก็ต้องนำจำนวนเงินที่ป้อมจะต้องซื้อรถคันใหม่ใช่ไหม มาลบกับจำนวนเงินที่ขายได้นะคะ มาดูกัน นำราคารถคันใหม่นะคะ ลบด้วยราคารถคันเก่าที่ขายได้นะ เราก็จะทราบว่าป้อมนั้นจะต้องหาเงินมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ ในขั้นวางแผนการแก้ปัญหานะคะ เราก็เขียนเลยว่าราคารถคันใหม่ลบด้วยราคารถคันเก่าเท่านั้นเองนะ ขั้นต่อไปเป็นการปฏิบัติตามแผนนะคะ เรารู้ว่าเป็นการดำเนินการลบ เราก็ทำตามแผนของเราเลย นำจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ลบด้วยจำนวน สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท จะเท่ากับจำนวนเงินที่ป้อมจะต้องหามาเพิ่มนะคะ คือจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อย บาท จากนั้นตรวจคำตอบค่ะ ดูว่าคำตอบนั้นมีความสมเหตุสมผลหรือไม่ ให้นำผลลบที่ได้นะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อย บวกด้วยตัวลบก็คือ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เราจะได้ค่าเท่ากับตัวตั้ง ถ้าได้ค่าเท่ากับตัวตั้งแบบนี้แสดงว่าสิ่งที่เราหามานั้นถูกต้องนะคะ และหน้าต่อไปค่ะคือหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นข้อที่ ห้า นะ มาดูกันว่าที่นักเรียนทำนั้นตรงกับ teacher หรือไม่ แล้วที่ผ่านมาถ้าข้อไหนผิดไม่เป็นไรอย่ากังวลนะคะ เราก็แก้ไขและทำความเข้าใจให้ถูกต้องนะคะ มาดูกันในข้อที่ ห้า ค่ะ แป้งเลี้ยงปลาดุกในบ่อเลี้ยง จำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว และขายปลาดุกไป หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตัว แป้งเหลือปลาดุกกี่ตัวคะ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือแป้งเหลือปลาดุกกี่ตัว ดังนั้นเราก็จะต้องนำปลาดุกในบ่อที่เลี้ยงไว้ลบด้วย ปลาดุกที่แป้งขายไปใช่ไหมคะ ในขั้นนี้นะคะเราก็นำจำนวนปลาดุกในบ่อมาลบด้วยจำนวนปลาดุกที่ขายไปได้เนาะ ในขั้นวางแผนเราก็เขียนไว้ได้เลยจำนวนปลาดุกในบ่อลบจำนวนปลาดุกที่ขายไปนะคะ เมื่อเราดำเนินการวางแผนเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปขั้นต่อไปเลย ต่อไปคือขั้นปฏิบัติตามแผนอีกเช่นเคยนะคะ เรารู้ว่าเป็นการดำเนินการลบเราก็ทำตามแผนเลย สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ลบด้วยจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จากนั้นตรวจสอบคำตอบเหมือนเดิมค่ะ ให้นำผลลบที่ได้บวกด้วยจำนวนตัวลบนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บวกด้วยจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จะได้เท่ากับจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในขั้นตรวจสอบถ้าเราตรวจสอบแล้วถูกต้องแบบนี้ แสดงว่านักเรียนทำถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย และหน้าที่ สี่สิบสอง ค่ะ ข้อ หก เราไปดูกันเลยว่าทำอย่างไร ทำไปพร้อมๆกับ teacher เลยนะคะ เช็คของตัวเองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในข้อที่ หก นะคะ นักเรียนอาจจะเห็นโจทย์ค่อนข้างยาวเลยนะคะ แต่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ โจทย์ยาวไม่ได้หมายความว่ายากนะคะ เราค่อยๆอ่านทำความเข้าใจไปนะ มาดูกันค่ะ โรงงานแห่งหนึ่งผลิตยาสระผมในเดือนมีนาคมได้จำนวน สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย ขวด และผลิตยาสระผมในเดือนเมษายนได้มากกว่าเดือนมีนาคมถึง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ขวด ดังนั้นโรงงานผลิตยาสระผมในเดือนเมษายนได้กี่ขวด สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะ ก็คือเดือนเมษานั้นผลิตยาสระผมได้กี่ขวด แล้วสิ่งที่โจทย์ให้มาเราจึงทำความเข้าใจและสรุปออกมาได้ดังนี้ค่ะ ให้นำจำนวนยาสระผมที่ผลิตได้ในเดือนมีนาคม มารวมกับจำนวนยาสระผมที่ผลิตได้ในเดือนเมษายนที่มากกว่าเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งจำนวนที่มากกว่าในเดือนมีนาคมมีถึงจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ขวดนะ โจทย์ได้บอกไว้ว่าเมษามากกว่าเท่าไหร่ เราก็นำจำนวนนั้นมาบวกนะคะ พอขั้นทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วเราก็ดำเนินการตามแผนเลยนะคะ ตามแผนเราก็คือนำจำนวนยาสระผมที่ผลิตได้ในเดือนมีนาคมก็คือ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย ขวดนั้น มาบวกกับจำนวนยาสระผมที่ผลิตได้ในเดือนเมษาที่ผลิตได้มากกว่าเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำว่าบวกนะคะ เราจะไม่ใช้คำอื่นในขั้นวางแผนเนาะไม่บวกก็ลบ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าเดือนเมษามากกว่าเดือนมีนาเราก็ต้องเอาจำนวนที่มากกว่านั้นมาบวก เราถึงจะทราบว่า สิ่งที่โจทย์ต้องการนั้นคืออะไร ก็คือจำนวนของ ยาสระผมที่ผลิตได้ในเดือนเมษายนนั่นเอง นักเรียนอาจจะใช้คำบางคำแตกต่างกับ teacher นะคะ แต่ให้สรุปออกมาแล้วเป็นเรื่องเดียวกันมีคำตอบที่ถูกเหมือนกันก็คือต้องนำมาบวกนั่นเองนะ เพราะคำว่ามากกว่าคือต้องนำมาบวกนะคะ หลังจากในขั้นวางแผนเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำอีกเช่นเคยคือขั้นปฏิบัติตามแผนเลย เราก็นำจำนวน สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บวกด้วยจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จะได้เท่ากับ หกแสนสองหมื่นสองร้อย นั่นเอง พอได้แล้วตรวจสอบคำตอบเหมือนเดิมค่ะ นำผลบวกคือ หกแสนสองหมื่น มาลบกับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ จะได้เท่ากับตัวตั้งก็คือ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย ต้องได้คำตอบแบบนี้นะคะ คำตอบจะไม่ผิดไปจากนี้นะคะ เพราะว่าเป็นการดำเนินการบวกแล้วก็เช็คคำตอบ ก็ต้องเป็นตามความสัมพันธ์ของการบวกและก็การลบแบบนี้นะคะ คำตอบจะไม่หนีไปไหนแล้วนะ จะเท่านี้เท่านั้นนะ นักเรียนต้องทำให้ตรงกันนะคะ ใกล้จบแล้วเราเดินทางมาถึงข้อที่เจ็ดซึ่งอยู่ในหน้า สี่สิบสาม นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าต้องดำเนินการทำอย่างไรไปดูกันเลย ในข้อที่เจ็ดนะคะ โจทย์บอกว่ามูลนิธิแห่งหนึ่งมีเงินบริจาค แปดล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท ได้รับเงินบริจาคอีก สองล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มูลนิธินี้มีเงินบริจาคทั้งหมดกี่บาทนะคะ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือต้องการทราบว่าเงินบริจาคทั้งหมดนั้นมีกี่บาท ดังนั้นถ้าเราอยากรู้ก็ต้องนำ เงินบริจาคทั้งสองยอดนี้มารวมกันนะคะ ดังนั้นในขั้นทำความเข้าใจเราจึงเขียนว่านำจำนวนบริจาคครั้งแรกรวมกับเงินบริจาคครั้งที่สอง หรือบางคนอาจจะเขียนว่านำเงินบริจาคทั้งสองครั้งมารวมกันนะคะ หรืออาจจะเป็นคำอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งให้ได้ความหมายตรงกันก็คือต้องนำทั้งสองจำนวนนั้นมารวมกันนะ ในขั้นวางแผนการแก้ปัญหาค่ะ เราต้องใช้คำว่าบวกไม่ก็ลบนะคะ ซึ่งในที่นี้การรวมเงินเป็นการบวกนะคะ เราก็จะเขียนว่านำจำนวนบริจาคครั้งแรกบวกจำนวนเงินบริจาคครั้งที่สองนะคะ หลังจากนั้นปฏิบัติตามแผนเลยค่ะ ให้นำจำนวน แปดล้านห้าแสนห้าหมื่น บวกด้วยจำนวน สองล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน จะได้เท่ากับจำนวนเงินยอดบริจาคทั้งหมดคือ สิบเอ็ดล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะ เมื่อตรวจสอบคำตอบให้นำผลบวกที่ได้มาลบด้วยจำนวนของตัวบวกค่ะ ซึ่งได้ออกมาเป็นจำนวนของตัวตั้งแบบนี้แสดงว่าข้อนี้ทำถูกต้องนะคะ นักเรียนเช็คของตัวเองด้วยว่าตัวเลขที่นักเรียนเขียนนั้นถูกต้องหรือไม่ อย่าลืมนะคะ teacher ขอย้ำเรื่องการเขียนตัวเลขนะคะ ตั้งแต่สามหลักเป็นต้นไป มากกว่าสามหลักเราต้องใส่เครื่องหมายลูกน้ำหรือเครื่องหมายจุลภาคด้วยนะคะ อย่าลืมนะเราเรียนแล้วเราก็ต้องเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ และเราเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ในข้อที่แปดอยู่ที่หน้าสี่สิบสี่ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเฉลยได้ตรงกับที่นักเรียนทำไว้หรือไม่ค่ะ มาดูกันในข้อที่แปดนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วได้บอกว่าปีที่แล้วประเทศไทยขายทุเรียนไปยังต่างประเทศได้จำนวน สิบสองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นบาท โอ้โห เป็นจำนวนค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมคะ และปีนี้ประเทศไทยขายทุเรียนไปยังต่างประเทศได้น้อยกว่าปีที่แล้ว เป็นจำนวน สามล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ประเทศไทยขายทุเรียนไปยังต่างประเทศในปีนี้ได้กี่บาท เขาบอกว่าปีนี้ขายได้เท่าไหร่คะ ได้น้อยกว่าปีที่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าน้อยกว่าก็ต้องทำยังไงคะ นำไปลบเนาะจากปีที่แล้วนะคะ เราถึงจะทราบว่าปีนี้ขายทุเรียนได้กี่บาทนะ ดังนั้นให้นำจำนวนราคาขายทุเรียนที่ขายได้ในปีที่แล้วลบด้วยจำนวนราคาขายทุเรียนที่ขายได้ในปีนี้นะคะ ซึ่งขายได้น้อยกว่าเท่าไหร่ก็นำไปลบนะคะ ต่อไปนำราคาขายทุเรียนที่ขายได้ในปีที่แล้วลบด้วยราคาที่ขายได้น้อยกว่าเนาะ น้อยกว่าเท่าไหร่ก็นำไปลบนะคะ เราถึงจะทราบราคาของทุเรียนในปีนี้ว่าขายได้กี่บาทค่ะ ปฏิบัติตามแผนเลยค่ะ เราก็นำจำนวน สิบสองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ลบด้วยจำนวน สามล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพัน จะได้เท่ากับ แปดล้านแปดแสนห้าหมื่นสองพัน นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะ นำผลลบที่ได้นะคะ คือ แปดล้านแปดแสนห้าหมื่นสองพัน บวกด้วยจำนวนของตัวลบก็คือ สามล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพัน จะได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ สิบสองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น นะคะ ในขั้นดำเนินปฏิบัติตามแผนนั้นเราต้องบวกและลบให้ดีๆนะคะ ในการตรวจสอบความสมเหตุสมผลก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของการบวกและก็การลบตามปกติเลย เมื่อทำถูกต้องแล้ว เราก็จะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนเลยว่าออกมาเป็นอย่างไรนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราทำถึง แปด ข้อด้วยกันนะ teacher วันนี้ก็ขอทบทวนจากการบ้านแล้วกันเนาะ เพราะว่านักเรียนจะต้องค่อยๆเรียนเรื่องนี้ไปนะคะ ในเรื่องโจทย์ปัญหามีหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรนักเรียนจะสามารถเรียนได้นะคะ เพราะว่า teacher จะค่อยๆสอนให้นักเรียนดำเนินการไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะทำได้เอง อย่าหยุดทำนะคะ ถ้าไม่ไหวก็พักก่อนแล้วก็เริ่มทำใหม่นะ และนี่เป็นตัวอย่างของเพื่อนนะคะที่ทำส่ง teacher มา อันนี้เป็นตัวอย่างของการเขียนที่ลายมือสวยงามมากเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้นักเรียนดูนะคะ ขอชื่นชมเลยว่าเขียนได้ดีมาก ใครที่ทำแล้วสวยเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเพื่อนก็ teacher ขอชื่นชมเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ก็อย่าลืมปรับปรุงลายมือด้วยนะ ถ่ายมาให้ชัดๆเพื่อ teacher จะได้ทำการตรวจได้ง่ายนะคะ อันนี้ teacher ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนทำถูกนะ แต่ให้ดูตัวอย่างการเขียนลายมือที่สวยงามก่อนค่ะ และนี่เป็นตัวอย่างของเพื่อนนะคะที่ในข้อแปดเนาะเพื่อนใช้คำว่านำปีที่แล้วมาบวกกับปีนี้นะ นักเรียนก็เขียนให้ถูกต้องหน่อยเนาะ แต่ teacher พอเข้าใจว่านักเรียนจะสื่อความหมายว่าอะไรนะคะ ก่อนเขียนหรือว่าเขียนไปแล้วนะคะ ก็ลองดูอีกทีหนึ่งว่าสื่อความหมายได้ตรงกับสิ่งที่จะถ่ายทอดออกมาให้ teacher เข้าใจไหม ในขั้นการวางแผนการแก้ปัญหาเพื่อนเขียนว่านำปีที่แล้วและปี คือให้นำทั้งสองปีมาบวกกันแบบนี้ก็ได้เนาะ แบบนี้ได้แต่ลองเรียบเรียงคำใหม่นะคะ ให้ถูกต้องนะ ในการเขียนทุกครั้งก็ลองเรียบเรียงประโยคใหม่ให้ดีๆก่อนที่จะเขียนส่ง teacher นะคะ ไม่เป็นไรนะ ใครที่ยังทำไม่เรียบร้อยก็ทำให้ออกมาให้ดีนะคะ และนี่เป็นตัวอย่างของเพื่อนนะคะ ที่ในขั้นปฏิบัติตามแผนไม่ได้เขียนเรียงเนาะ แต่แสดงวิธีคิดมาให้ teacher ดูเลย มีการทดเลขมาด้วย ถ้าใครทำมาแบบนี้นะคะ สามารถทำได้นะ ไม่ผิดนะคะ แสดงมาแบบนี้ให้ teacher ดูก็ได้นะ ไม่เป็นไรเลย teacher จะได้ดูด้วยว่านักเรียนนั้นมีวิธีคิดอย่างไรนะคะ เก่งมากค่ะ ใครที่ทำแล้วก็ขอชื่นชมนะคะ ถ้าทำถูกต้องก็ปรบมือให้ตัวเองเลย แล้วก็ถ้าใครทำผิดไม่เป็นไร เราก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเรียนรู้แล้วเราก็ทบทวนวันนี้นะคะ teacher ไม่ได้ให้การบ้านเพิ่มเติมนะ แต่ teacher ให้นักเรียนตรวจการบ้านกิจกรรมที่แปด ที่ teacher ได้เฉลยในวันนี้นะ ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็ทำความเข้าใจนะว่าเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนั้นของตัวเองทำได้เรียบร้อยหรือไม่นะคะ เมื่อตรวจเสร็จแล้วไม่ต้องส่งมาให้ teacher นะคะ ก็ให้นักเรียนเตรียมตัวในการเรียนคาบถัดไปนะคะ แล้วก็คลิปถัดไป teacher ก็จะมาต่อในเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบละคนกันอีกนะคะ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด หก ขั้นตอนนะ เราก็เตรียมพร้อมในการเรียนคลิปถัดไปของ teacher ได้เลยค่ะ